ยังเผ็ดไม่พอใช่ไหมครับ เพิ่มพริกป่นเข้าไปอีกครับ มันจะได้จี๊ดจ๊าดเข้าไปอีกครับ ใส่ลงไปเลย แซ่บๆเผ็ดๆกันครับ กินกับมะม่วง อันเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะไปกินกันเลย เรียบร้อยครับผมทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผม Anay Nad นะครับ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมเจอมะม่วง นี่ครับมะม่วง เดี๋ยวเรามากินมะม่วงกัน เดี๋ยวเราไปทำปลาร้ากินกับมะม่วงกันดูครับ รสชาติจะเป็นยังไง น่าจะอร่อยน่าดูครับผม ไปชมกันครับผม ทุกคนครับ ปลาร้าที่เรามาทำเป็นปลาร้าปลาหมอนะครับ หรือภาษาอีสานเรียกว่าปลาเข็งครับ อันนี้ทำเองเลยนะครับ หมายถึงหน้าแล้งเราจะมีสระบ่อสระปลานะครับ แล้วก็ได้ปลาเยอะๆครับ พวกปลาหมอเราก็จะมาทำเป็นหมักเป็นปลาร้ากันนะครับ เอาปลาร้าขึ้นมาบนเขียงนะครับ เราจะสับปลาร้ากัน สับให้ละเอียดเลยนะครับ เพื่อจะให้เนื้อมันละมุนกับเครื่องเทศนะครับ มาเริ่มไปเลย นี่คือปลาร้าที่เราสับเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะปรุงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับ มีพริกใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ครับ โขลกให้เข้ากัน นี่ก็ละเอียดแล้วนะครับ เราโขลกเข้ากันแล้วครับ น่าจะละเอียดแล้ว ต่อไปเราก็จะกรองน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้ามากรอง นี่เป็นน้ำปลาร้าที่เรากรองเอากากออกมานะครับ เอามาผ่าใส่ที่ปลาร้าสับ เพื่อให้มันมีน้ำมันจะไม่ได้แห้งจนเกินไปครับ ทีนี้เราก็นำปลาร้าที่เราสับและกรองน้ำใส่เทเข้าไปในครกเลยนะครับ มันจะได้นัวๆแซ่บๆ
นี่ครับ เป็นไงครับทุกคน กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปกินกับมะม่วงนี่สุดยอดเลยครับผม ยังเผ็ดไม่พอใช่ไหมครับ เพิ่มพริกป่นเข้าไปอีกครับ มันจะได้จี๊ดจ๊าดเข้าไปอีกครับ ใส่ลงไปเลย แซ่บๆ เผ็ดๆ กันครับ กินกับมะม่วง หั่นเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะไปกินกันเลย เรียบร้อยครับผมทุกคน นี่ครับ มะม่วง
รสชาติแซ่บอีหลีครับ เปรี้ยวๆ เค็มๆ หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ